แม่บ้านประจัญบาน
กลับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันอีกแล้วนะคะ ตามที่สัญญาเอาไว้ว่าเราจะพาคุณผู้ชม ไปหาของอร่อยๆทานที่จังหวัดกาญจนบุรี
อืม
ร้านนี้เนี่ยนะคะ
อืม
โอ้โห ไปแล้วต้องแวะค่ะแค่ชื่อเนี่ยก็บ่งบอกถึงคอนเซปต์แล้วนะคะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าร้านมีชื่อว่าอบอุ่นเฮ้าส์
อ๋อร้านนี้ฉันเคยไปเพราะว่ามันอบอุ่นใช่ไหมบ้าบอหมายถึงบรรยากาศมันอบอุ่นไงเธอ
ไม่เปิดแอร์ ใช่ไหมใช่ เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อ
ร้านนี้ฉันเคยไปแล้วนะคะบรรยากาศดีมากๆแต่ว่าที่พิเศษกว่านั้นคือผักผักของร้านนี้เขาปลูกเองค่ะด้วยวิธีไฮโดรโปนิกนั่นเอง
อืม
กัดคำนึงนะกรอบกรุบกรุบฟินที่สุดยังกับกินกระจกกินกระเบื้องกรอบ
กรอบขนาดนั้นเลยเหรอเอางี้ฝ้ายเคยไปแล้วใช่
กรอบมาก อืม
งั้นเอ่อคุณผู้ชมไม่ต้องไปแล้วแล้วกันนะคะ เดี๋ยวโทรบอกมินแล้วกันว่าให้กลับมาเลยเพราะว่าฝ้ายไปแล้ว
บ้าบอ
อ้าวทำไมอ่ะ
ฉันเคยไปแต่ว่าคุณผู้ชมยังไม่เคยไป
อ๋อ
ต้องให้น้องมิ้นพาไปดูพาไปพิสูจน์ว่าถูกประหยัดอร่อยจริงหรือเปล่าโถยเตี้ยลังขี้น้อยใจอีก
อื ม เฮ้ย หนึ่งคำก็เตี้ยสองคำก็เตี้ย เตี้ยแล้วมันหนักอะไรกันวะ
ปล่อยเตี้ยก็น้อยใจต่อไปคุณผู้ชมค่ะตอนนี้น้องมิ้นรออยู่แล้วที่จะพาเราไปชิมของอร่อยหลักสิบกันเลยค่ะ
ไม่ง้อเหรอ
ง้อทำไมอะเตี้ย
เตี้ยเตี้ยอยากไปด้วยอ่ะ
ที่พักหลักร้อย ของอร่อยหลักสิบ
อ้าวคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงของอร่อยหลักสิบแล้วค่ะ มิ้นนะคะขอเอาใจคนที่วาง plan มากาญจนบุรีแบบรัวๆเลยละกันค่ะคุณผู้ชมเพราะร้านที่มิ้นจะแนะนำในวันนี้นะคะถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดนี้เลยค่ะแต่มิ้นแอบสืบมาด้วยค่ะว่าทางร้านนะคะเขามีการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกเอ๊ะจะเป็นยังไงนะอยากรู้แล้วใช่ไหมคะตามมาเลย ร้านอบอุ่นเฮ้าส์นะคะเป็นร้านที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะบรรยากาศข้างในนะคะก็น่ารักมากเข้ามานะคะเขาจะตกแต่งค่ะเป็นสวนเล็กๆนะคะก็จะมีดอกไม้ต้นไม้ประดับประดาสวยงามเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วที่มาของชื่อร้านนะคะเกิดจากความชอบของเจ้าของร้านค่ะที่ชอบทำเบเกอรี่นะคะแล้วขั้นตอนการทำคืออะไรรู้ไหมคะก็คือการเอาขนมไปอบอบเสร็จแล้วก็มาอุ่นให้กลิ่นหอมฟุ้งจึงเป็นที่มาของชื่อร้านอบอุ่นเฮ้าส์นั่นเองค่ะแล้วบรรยากาศนะคะก็อบอุ่นอบอุ่นค่ะเหมือนเรานั่งอยู่ที่บ้านเลยละค่ะ แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะเพราะอีกหนึ่งจุดขายของทางร้านที่คุณไม่ควรพลาดนั่นก็คือผักไฮโดรโปนิกหรือผักที่ปลูกด้วยน้ำแบบไร้สารพิษค่ะที่ทางร้านได้ปลูกเอาไว้เอาใจคนรักสุขภาพสุดๆรวมถึงใครที่อยากซื้อผักสุขภาพไปฝากคนที่คุณรักที่นี่เขาก็มีการจัดกระเช้าผักพร้อมน้ำสลัดกว่าสิบรสชาติให้ได้เลือกสรรกันอีกด้วยค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ ได้มาเก็บผักนะคะ ผักสดๆ เต็มตะกร้าแบบนี้ค่ะ มินจะนำผักไฮโดรโปนิกนี้นะคะ ไปทำเป็นเมนูหลักสิบกันค่ะ แต่ว่าเมนูหลักสิบอันอื่นเนี่ยนะคะ จะเป็นอะไรนะ ไปดูกันเลยค่ะ และทั้งหมดที่วางอยู่ตรงหน้ามินเนี่ยนะคะ ก็คือของอร่อยหลักสิบของทางร้านอบอุ่นเฮ้าส์นั่นเอง หน้าตาแต่ละอย่างนะคะ โอ้โห น่าทานสุดๆค่ะ เดี๋ยวมาแนะนำแต่ละเมนูกันเลยดีกว่าค่ะ กับเมนูนี้เฮ้ยมันบิ๊กบึ้มมากค่ะคุณผู้ชมกับสปาเกตตี้ต้มยำทะเลค่ะ เครื่องแน่นสุดๆนะคะ จะเป็นซีฟู้ดค่ะ มีทั้งกุ้งหอยปลาหมึกนะคะ แล้วในจานเนี่ยนะคะ เขาจะทำเป็นเส้นนี่สปาเกตตี้นั่นเองค่ะ แล้วข้างในนะคะ อย่างที่บอกว่าเครื่องเนี่ยจัดหนักจัดเต็มมากๆ เพราะว่ากุ้งตัวใหญ่มากค่ะ แล้วก็มีหอยนิวซีแลนด์นะคะ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะคะ แต่เดี๋ยวนี้ขอชิม รสชาติก่อนละกัน คุณผู้ชม อร่อยสุดๆเลยค่ะ กับสปาเกตตี้ต้มยำทะเลจานนี้ราคา เก้าสิบ บาทค่ะ โอ้โห คุ้มสุดๆเลยคุณผู้ชม เพราะว่านอกจากเครื่องที่แน่นแล้วนะคะ ชามมาอย่างใหญ่ กินอิ่มท้องแน่นอนค่ะสำหรับชามนี้เนี่ยนะคะ มาต่อด้วยจานที่สองเลยค่ะ กับจานนี้ค่ะ ผัดไทยกุ้งสด ซึ่งพิเศษตรงไหนรู้ไหมคะว่าจานนี้นะคะ ซอสที่นำมาผัดค่ะ ทางร้านเขาทำขึ้นมาเองค่ะ คุณผู้ชม นี่โอ้โห หน้าตาน่าทานสุดๆนะคะ อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมซอสที่ทางร้านทำเองเนี่ยนะคะ มันคือซอสมะขามค่ะ แล้วก็มาผัดนะคะ รสชาติมันจะแบบกลมกล่อมมากเลยค่ะ มีทั้งความหอมนะคะ หวานแล้วก็เปรี้ยวในตัวเองนะคะ แล้วกุ้งก็ตัวใหญ่ๆเน้นๆแบบนี้เลยค่ะ จานนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดสิบ บาทค่ะ แล้วมาต่อกันที่มินภูมิใจเสนอสุดๆค่ะ เป็นสลัดไฮโดรโปนิกค่ะ ซึ่งจานนี้เป็นผักที่มินเก็บเอง โอ้โห รู้สึกภูมิใจมาก ผักของที่นี่อย่างที่บอกนะคะ ปลูกกันแบบว่าสดๆ แล้วก็เด็ดมาล้างแล้วก็มากินได้เลย แล้วน้ำสลัดของที่นี่ค่ะ พิเศษมาก เพราะว่ามีให้เลือกเยอะสุดๆค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่เลือกมานะคะ เป็นรส original ของทางร้านนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมเลยนะคะว่าผักที่มินเก็บเองเนี่ยนะคะ มันจะกรอบขนาดไหน อร่อยอ่ะคุณผู้ชมผักสดมากๆเลยคุ้มสุดๆเพราะว่าราคาอยู่ที่ หกสิบ บาทเท่านั้นเป็นยังไงคะคุณผู้ชมได้กินของดีๆนะคะของที่แบบปลูกกันแบบว่าสดๆไร้สารพิษมาที่นี่ต้องสั่งนะคะ มากันที่ตัวนี้เลยค่ะทาดา อันนี้เนี่ยนะคะก็คือเครปเค้กสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ โอ้โหทางร้านเนี่ยนะคะเขาราดซอสให้แบบจัดหนักมากค่ะคุณผู้ชมดูซอสสิคะแบบเต็มที่มากใครที่ชอบนะคะทานเครปเค้กนะคะต้องจัดเลยค่ะนี่ หืม ฟินสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับเครปเค้กสตรอเบอรี่อันนี้เนี่ยนะคะคือ เนื้อเค้กเนี่ยจะเนียนแล้วก็นุ่มนะคะบวกกับน้ำซอสสตรอเบอรี่ที่แบบฉ่ำมากด้วยความเปรี้ยวหวานที่ลงตัวค่ะคุณผู้ชมจานนี้เนี่ยนะคะราคาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทเท่านั้นค่ะโอ้โห love เลยอ่ะใครที่เป็นแบบชอบกินของหวานต้องจัดนะคะแต่ยังไม่หมด อันนี้ค่ะวู บิ๊กบึ้มมากเลยนะคะสำหรับจานนี้นั่นก็คือ honey toast นั่นเองค่ะเป็นขนมปังนะคะมาพร้อมกับไอศครีมวานิลาค่ะนี่แล้วเขาก็จะมีราดซอสนะคะเป็นน้ำผึ้งค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกัน โอ้ยเหมือนแบบละลายเข้าไปในปากเลยคุณผู้ชมขนมปังมันนุ่มมากแล้วแบบ กัดเข้าไปเนี่ยมันแทบจะแบบละลายเข้าไปในปากพร้อมกับไอศครีมเลยค่ะสุดยอดจริงค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ honey toast ราคาอยู่ที่เก้าสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะเป็นยังไงกันบ้างค่ะคุณผู้ชมสำหรับของอร่อยหลักสิบของทางร้านอบอุ่นเฮ้าส์ที่มินมาแนะนำแต่ละอย่างเนี่ยกดไลค์เลยอร่อยสุดๆค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะก่อนจะลากันไปนะคะมิ้นมีของฝากให้เจ๊แอร์กับเจ๊ปุยฝ้ายด้วยแต่ว่าอุบไว้ก่อนไม่บอกหรอกเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ในรายการนะคะแต่ตอนนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
อุ้ยตายขอบพระคุณมากๆเลยนะคะดูสิ
โอ้โห ขอบคุณมาก
ร้านอบอุ่นเฮ้าส์นะคะเขาเอานี่ผักสดๆมาให้เราเลยอ่ะ
อืม ดูสิ ตะกร้าใหญ่ๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญในนี้เนี่ยมีผักหลากหลายชนิดมากเลยอาทิเช่น
ใช่ค่ะ ค่ะ
butterhead green oak red oak แล้วก็พวก
อืม
green cos เงี้ยนี่แค่ตัวอย่างจริงๆเขามีหลายชนิดมากเลยที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมที่นี่เขาทำน้ำสลัดเองมีตั้งสิบรสชาติด้วยกันนะคะในนี้ก็จะมีรสนี่เลยมีรสวาซาบิแล้วก็เป็นรสหอยลายกระเทียมนั่นเอง
ใช่ อืม อุ๊ยตาย
อืม
นี่ไม่เคยได้ยินเลยนะเธอ
รสใหม่
รสใหม่เธอน่ากินมากๆเลยอ่ะ
ใช่ ฉันว่าน่าจะเข้ากันนะ
ใช่อันนี้จองค่ะเธอวางไว้ก่อนนะคะทีมงานหลายๆคนนะคะเริ่มเปรี้ยวปากนะคะน้ำลายไหลกันแล้วนะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของแม่บ้านรุ่นจิ๋วอย่างเราสองคนแล้วนะคะพรุ่งนี้บ่ายโมงตรงค่ะมาเจอกับพี่สาวแสนสวยของเราสองคนนะคะพี่อ๋อมกับพี่ไอซ์กันได้นะคะ
จองจองจองขออนุญาตวางก่อนวางก่อน อ่าเริ่มเล็งแล้ว อืม ค่ะ
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเหมือนเดิมค่ะ
อื
รับรองว่าเนื้อหาสาระและความสนุกสนานมาเต็ม สาม วันติดรัวๆแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ